เฮ้ย เฮ้ยติดหรือเปล่าทุกคนเสียงปลาตี เสียงปลาตีครับ โอ้โหโอ้โห มาแล้ว action แรกครับ เฮ้ยติดอีกแล้ว โอ้ยแมง โอ้สองคันติดเลยครับ โอ้โห จมอีกแล้วครับคันนี้ อยู่หรือเปล่าครับดูโอ้ยดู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  โอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โหยังอยู่ครับ จุงกระครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้พามาปักเบ็ด หมายริมคลองครับเหยื่อไส้เดือนนี่ครับ มากับเจกันละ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 เจโลครับผมนายผมเองอ่ะเดี๋ยวไปใส่กันเลยครับผมหมายนี้ มาแก้มือครั้งครั้งแรกที่มาใส่เนี่ย หลุดไปประมาณ สามสี่ คันนะครับผมไม่ได้มายามตอนคืนใส่เหยื่อขีดไว้นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นปวดหลังใส่แล้วมันพอกลับบ้านไปแล้วมันปวดหลังมันเดินไม่ไหวก็เลยไม่ได้มาครับ อันนี้เลยมาเหยื่อไส้เดือนมาลองดูว่าจะเป็นยังไงครับไปครับ โอ้ตะกี้ เสียงตีโคตรดังเลย บุ๊บ
แถวตรงนี้แหละ
เออ ไอช่อนใหญ่ครับ ตีดังมาก เสียงตีไหม พักนาด เสียงตียังโหดอ่ะ
ประมาณสองโลครึ่ง
ใหญ่ไซโลอ่ะ ร้อย ไปกันต่อ นี่ ใส่ตรงกอหญ้าครับ
เคลียร์ดูก่อน เคลียร์ดูว่า
เคลียร์พื้นที่
ใช่
อ่า ถ้ามีกอหญ้าช่วยเนี่ยโอกาสหลุดยากครับเพราะว่า มันก็จะพันกอหญ้าครับ ปากไม่ขาดถ้าถ้าเกินกินลึกนะ ร้อยเดือนมันหมานเด้อ
เอาน้องมันบลงน้ำ อย่ามันอยากกินไส้เดือน ใจมันไม่อยากกินแต่กินเลยอยาก อยากอยากกินอย่างเดียว
ลึกมากไม่ดีปูเยอะ โอเคไป กันต่อ ชิบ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  โอ้ย
เดี๋ยวพื้นที่
ในพื้นที่ในพื้นที่ เหยื่อไส้เดือน ของเท่ของเท่ แมงแมงเยอะบ่
แม่งเลย
แมงวี ชึบ คลิปที่แล้วใส่เหยื่อหอยเชอรี่ครับปูกินหมดเลย ไม่ได้สักตัวครับแต่ก็ลงเพราะว่าเป็นแนวทางการใส่เบ็ดครับ อืม โอ้ไม่มี ใส่ให้ดูครับ ว่าเขาใส่กันยังไงบางคนก็ยังไม่เคยใส่ครับ อืม
มาลุ้นพรุ่งนี้เอา
โอ้โหปูถึงแน่นอน เอาละ ร้อย มาสามจุดเดิมครับจุดที่เคย ได้ครั้งที่แล้วครับมาใส่สองครั้งมี action ทั้งสองครั้งครับครั้งแรกหลุดครั้งที่สองได้นะครับ คราวนี้มาในเหยื่อเขียดเหยื่อไส้เดือนครับผม ดู มาเหมือนเดิมเด้อ ชั้นใหญ่ชั้นใหญ่ปลาดุกปลากด เรียบร้อยครับผม อ่ะโอเคพี่น้อง ก็ ยี่สิบคันใส่ครบหมดแล้วครับเหยื่อไส้เดือนครับผม อ่ะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคืนนี้น่าจะได้มาอยู่ ถ้าไม่มีไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้มานะครับเดี๋ยวจะมาหาจับเขียดดูด้วย ผมมีเขียดเอาไว้ใส่นะครับผมไปเดี๋ยวเจอตอนดึกครับผม ไปครับ สวัสดีตอนดึกนะครับผม มันเอ่อดูเหยื่อครับดูเหยื่อดูเบ็ดนะผมมาเติมเหยื่อ เดี๋ยวเราไปดูคนแรกก่อนเลย นะอ่า แต่ภาพไม่ชัดหรือว่ามันสั่นหรือว่ายังไงขออภัยนะพี่น้อง มือเดียวแขนเดียว ไม่ถนัดครับ เอ๊ะเบ็ดหายไปไหนวะ เฮ้ยทำไมเบ็ดมันก้มๆงั้นน่ะทุกคน เนี่ย เบ็ดก้ม โอ้หลุดแล้วนี่นี่ โอ้หลุดครับผม ไม่ติดครับ เดี๋ยวเติมเหยื่อครับผม คันแรกไม่ติดนะครับ คันแรกไม่ติด ใส่ตรงไหนวะ นี่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยติดหรือเปล่าทุกคนเสียงปลาตี เสียงปลาตีครับ โอ้โหโอ้โห มาแล้ว action แรกครับ แต้มแรกครับผม ไหนไหนไหน โอ้ย เหยียบ เดี๋ยวผมตั้งกล้องมาดูลืมดูครับ มันมืด เอาให้ดูครับผม โอ้ ยยังเนาะ โอ้ยังครับผม เออ มาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว ถ้าเกิดภาพไม่ชัดต้องขออภัยนะครับผม นี่แต้มแรกครับผม ไปช่อนครับ ดูแล้วไม่มีลูกคอกนะครับผม เหยื่อไส้เดือนอ่ะกดเรียบร้อย อ่า แต่ตัวที่ตีตอนเย็นอ่ะหนักกว่านี้ครับใหญ่กว่านี้อีก ไซโลแน่นอนครับไม่รู้ปลาลูกคอกหรือเปล่า ตีดังมากเลย โอเคครับผมเดี๋ยวไปใส่เติมเหยื่อแป๊บนึงครับ ไปติดต่อครับ อีกคันน่าจะอยู่ตรงนี้ ไหนคันเบ็ดวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอีกแล้ว โอ้ยแมง โอ้สองคันติดแล้วครับ อันนี้ไม่มีแรงตีน่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่า โอ้โหมาแล้วครับผม โอ้โหปลาดุกจริงๆเลยครับ ปลาดุกไซส์ไซส์สวย โอ้โห มามือก่อน โอ้ลื่นลื่นลื่น ถ้าเกิดภาพไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ ถ่ายคนเดียว โอ้โหปลาดุกไซส์สวยครับ ว่าแล้วต้องปลาดุกเพราะว่ามันมันไม่ตีมันไม่ดิ้นแรงเหมือนปลาช่อน โอ้โหอย่างสองคันติดนะครับผม อย่างหมาน นี่ครับ ให้สวยเลย จุย ลองเงี้ยงลองเงี้ยง จุยตามขึ้นมาแล้วร้องไห้แน่นอน อือหือจำแน่นนะครับ เอาละ ใส่เข้าไปครับสองแต้มครับผม โอเค เดี๋ยวขอไปเติมเหยื่อแป๊บนึงครับ ตรงนี้ครับผม พี่ปาตีโคตรดังเลย เฮ้ยสามคันติดครับผม โอ้โห นี่ สามคันติด พาดมาที่มันดุแน่นอน โอ้ยกระชอน โอ้โห สวยๆครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีลูกคอกไหม โอ้ ไม่มีลูกคอกนะ ไม่ สามแต้มติดเลยครับผม โอ้ นี่ครับ สามแต้มติดเลยครับผม โอ้หมาขนาดครับผมหลุดนี่ขนาดหลุดไปแต้มหนึ่งนะเนี่ย หลุดคันแรกครับผม โอ้สุดยอดไปครับแพ้ครับผม ตรงนี้คันหนึ่ง คันเบ็ดอยู่ไหนวะ โอ้โห จมอีกแล้วครับคันเบ็ด อยู่หรือเปล่าครับดูโอ้ยดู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  โอ้โหดึงดึงขึ้นมาเออ โอ้โหใหญ่ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดทุกคน เบอร์เริ่มเลยครับ นี่ โอ้โห ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมีปลาปลาลูกคอกไหม ปลาลูกคอกไม่มีครับ โอ้โหหมานะครับผม แจ๋วเลยครับอ่ะเดี๋ยวแพ็คครับผมเดี๋ยวใส่เติมเหยื่อครับ ตรงนี้คันหนึ่ง เอ้า ทำไมไปพันอย่างนั้นล่ะมันก็ไม่ติดล็อกนี่ ไม่พัน ไม่มีรอยพันครับในปลาดึงเฉยๆนี่ ปลาดึงเฉยๆครับ โอเคเดี๋ยวเติมเหยื่อครับผม เอาละทุกคนถึงเวลากลับบ้านนะครับครบทุกคนเอ้ยครบทุกคันนะครับเติมเหยื่อ เหยื่อหมดพอดี วันนี้ก็ได้สี่แต้มนะครับผม ฮะนี่สี่แต้ม สวยๆเท่านั้นเลยครับผมมีใหญ่ตัวหนึ่งนี่ ที่สามนับจากซ้ายมือครับ โอเคไปครับผม เจอตอนเช้าครับ จุงกระครับผมสวัสดีตอนเช้าครับโอ้โหบรรยากาศสดชื่นครับผม โอ้ย ขี่รถมานี่แม่บรรยากาศฝนตกเมื่อวานครับเมื่อคืนมาดูเบ็ดมายามเบ็ดรอบนึงปรากฏว่าได้มาสี่แต้มครับสี่คันติดเลยหนึ่ง สองสามโอ้ตัวนู้นสี่คันนะครับสามคันติดแล้วก็แต่สุดท้ายอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้หมดเดียวหมดเลยครับสี่แต้ม ฝั่งข้างหน้าผมเนี่ยฝั่งนู้นยังไม่ไม่ติดเลยไม่มี action เลยครับเมื่อคืน แต่เหยื่อหมดอย่างเดียวไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่าเช้านี้จะเป็นยังไงครับจะได้กี่แต้มจะหมานไหม ไปครับผม ข้างหน้าเนี่ยครั้งที่แล้วหลุด เมื่อคืนก็หลุดเออแปลกไม่ได้สักทีครับ มาดูครั้งนี้จะเป็นยังไงครับ โอ้คันตรงครับผมเดี๋ยวตรง ไม่มี action ไม่ติดครับ ไปเรื่องกันต่อ ก็ยังมาได้ครับ ตรงนี้คันที่สี่เมื่อคืน เอ้ย อ้าว ไม่ไม่ต้มไม่หรอตา
ปลา
ที่ปลาบ่
ปลาตัวนี้หน่อย
โอ้ปลาเนื้ออ่อนตา
กินได้นี่
สุด ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน เอาขาดแน่นอนอย่างงี้ขาด โอ้ย โอ้ยปวดหลัง โอ้ปลาเนื้ออ่อน
อืม ปลาตัวน้อยๆก็ตัว
ปลาเนื้ออ่อนครับผม ตามมายามตรง
ปลาอะไรนี่ไอ้ปลา ปลาเนี่ยกินได้กูจะถาม
<laughs> เขียดมันก็กินตาปลาเนี่ย เห็นแล้วหนึ่งแต้มครับเช้านี้ครับ แต้มแรกมาแล้ว ปลาเสียมปลาเสียมปลาเนื้ออ่อนครับ โอ้ยระวังเงี่ยงเด้อ มันเจ็บเด้อ อ่ามาแล้วครับแต้มแรกครับ ของเช้านี้ ไปดูกันต่อครับ ตรงนี้ยังไม่ได้สักตัวเลย ตรงนี้ยังไม่ได้สักแต้มเลยครับเออได้แต้มหนึ่งแล้วนี่หว่าลืมเลยครับ ตรงนี้เอาผมลืมข้ามไปคันหนึ่งหายไปไหนวะ ข้ามไปคันหนึ่งตรงนู้นหนึ่งสอง สามแถวนี้ เบ็ดหายเฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคน ดูนี่ เบ็ดโค้งเลยครับ อยู่ไหมยังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับผม โอ้โหเบ็ดโค้งเลยดูดิ ดูว่าเบ็ดหาย ส่วนอันนี้ลืมกู้ครับกู้ไม่หมด <laughs> เนี่ย กู้ไม่หมด ใช่ไหมนั่นคือเบ็ดผมนี่หว่า ใช่เหรอกู้ไม่หมดใช่เหรอ ฮะ เออใส่กู้ไม่หมดครับ อืมจมขนาดนี้ใครจะหาเจอ มาครับ ขออยู่ครับผม เอาอยู่ครับ โอ้นี่ไงปลาช่อน โอ้โห เบ็ดอ่อนครับก็เลยกดลงไปเยอะโอ้มาแล้วอีกคันหนึ่งล่ะ โอ้เต็มที่สองมาแล้วครับผม มันหมานครับ หมานจัด โอ้นี่ผมลืมกู้เพราะว่ามัน เบ็ดมันจมไม่รู้หลุดหรือเปล่านะเอ้ยไม่รู้ติดจนหลุดหรือเปล่า แต่ตอนนี้ได้มาแล้วแต้มที่สองครับ นี่ ใสสวยครับผม มาแล้วแต้มที่สองครับ อือเมื่อคืนก็สี่แต้มเช้านี้อีกสองแต้มครับ หกแต้มเลยฮะโอ้โห เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดแป๊บนึง ตอนนี้ก็ได้ มาเพิ่มอีกสองแต้มนะครับแต่เบ็ดยังไม่หมดนะพี่น้องเดี๋ยวเดินดูก่อนว่า ลืมตรงไหนหรือเปล่า อย่าลืมครับ นี่ไงตรงนี้คันหนึ่งเอ้าไม่ติดครับผม ตรงนี้ไม่ติด เช็คดูดีด้วยลืมอีกเผื่อมีคันไหนหาไม่เจอ แล้วมันก้มลงแบบตะกี้นี้ เกียด อ่าอันนี้ไม่ติดครับผมคันนี้มองไปไม่เจอเบ็ดอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ไง ติดหรือเปล่าไม่รู้ครับผม พันอีกแล้วครับ ยังอยู่ไหม หลุดหรือเปล่าครับผม โอ้โหนี่ไงนี่ไงโอ้โหยังอยู่ครับ ยังอยู่ยังอยู่ หลุดครับผม ดึงมาทั้งทั้งยวงเลยอุ้ยปวดหลังก็ปวด นี่เลยอุ้ยโอ้โห หลุดหนามครับ มันก็หลุดดอก ไม่มา เออ มาแล้ว ไม่หลุดครับผม เฮ้ย แต้มที่สามของเช้านี้ครับแต้มที่เจ็ดของแมตช์นี้ของทริปนี้ครับผม โอ้โห ใสสวยใสสวย อ้าวเบ็ดใครนี่ เบ็ดเล็กๆของใครเอ่ย นี่ครับผม แต้มที่สามครับ โอ้เอาจะปวดหลังเลย <laughs> คันสุดท้าย มีอาการไหมไม่มีครับผมนิ่งติ๊ก นิ่งแซบเอออ่า เรามาดูผลงานครับสามแต้มเช้านี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปที่บ้านกันว่า ได้กี่แต้มเป็นยังไงกันบ้างครับเพราะว่าเมื่อคืนภาพไม่ชัดครับผม กลับบ้านกัน ไก่กระปุกไก่ ไก่กระปุกไก่ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ไก่ไก่ไก่ใครหนอ เนี่ยพี่ตันคุกเก้ ทำอะไรคุกเก้ ทำอะไรคุกเก้ เรามาดูผลงานกันครับ ผลงานเมื่อคืนกับวันนี้ อึ๊บ โอ้โห เมื่อคืนมีจะไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อึ๊บ อีกสามแต้มเป็นเจ็ดแต้มครับผม เจ็ดแต้ม มีปลาดุกด้วยปลาดุกธรรมชาติปลาดุกนาปลาดุก คลองครับผมไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงเนี่ยหากินยากปีนึงจะได้ได้แค่ไม่กี่ตัว โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างไม้ล้างมือครับเตรียมตัวที่จะ ไปส่งลูกสาวไปเรียนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปช่วย จัดเสื้อผ้า อาบตรงอาบน้ำอีกครับผมไปครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะไปใส่ที่ไหนหรือว่าใช้เหยื่ออะไรก็รอติดตามกันดูครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ